สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกๆคน สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสาน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมง ครึ่งพอดีครับ กับพาพี่พาน้องมาหากินคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้มาฮอด ไม้แล้วล่ะพญาขอมลงมาก่อน ที่ล่ะใจฮ้อนขนาดเลยคุณ กำลังกันหื้อกันอยู่มาเอาหนาสะพานครับ มันเป็นบวกอยู่ดีนะบ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่ พญาขอมว่ามีอยู่ได้มานั่งสอบซ้อมหลายมื้อเพิ่นว่า ไปเบิ่งครับไปหาพญาขอมกำลังหื้ออยู่ ถูคักเด้มื้อนี้ มาแต่ดึกมาหาลุงน้อยลุงน้อยเลยบอกลงมาก่อน ลุงน้อยว่าเฮ็ดหยังต่ำ สวัสดีพญาขอม
ฮะ
เล่นได
อ๋อโอเค ลองดูปลายปลาดินดูน่ะ
มัน ดิ้นบ่
ไง
ดิ้นบ่
ฮะ
ดิ้นบ่
เขาเป็นอะไรแต่ว่าร้อยเขา คุณเนี่ยใบไหนกินกัน
บ่มีผู้ตึกแม่นบ่
มีแล้ว
นี่แหละครับบวกน้อยๆครับตึกแหสักสามบาทกับทั่ว ตึกแหสองผืนกับทั่วหรอบ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่แต่ว่าปีนั้นมาเอาก็ได้อยู่เด้กับพญาขอมนี่ล่ะ เป็นตาบ่มีแต่ว่าตึกไปตึกมาก็มีอยู่เบิ่งปีนี้สิมีบ่ ซุ่มเฮาตึกหลอดได้นะเฮาก็เอาให้มันเกเรไปโลด เอาผาดมาใส่นี่ได้บ่นี่ โอ้หลุดแล้ว
นี่เขาเนี่ยแล้ว
ดีตัวห้อง เจ้ากี้เราเกิดบ่เป็น
อืม
เกิดแรกบ่เป็นนะ ผ่านดง ธุระมันหลายส่วนลูกเขาไปบวช ใครไปกิน
แต่นั่นผู้ใหญ่นั่นเออ
หืม
เราไปกี่เลยเราไป
กุ้งไหม
ฮะ
กุ้งด้วย เขาเพิ่นเอาไปแล้ว
ไปต่อดูแม่ก็ไป มันไหนดูก็พูดเห็นตำรวจจอดอยู่
อืมไม่เห็นคน
ตะขอตูดรถ นั่นเองเบิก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 อยู่ไม่เห็นหมอหมอ มา
คือเรียบร้อยครับ มีความกำลังสูบยาซะก่อน
รอละ
อัดยาก่อนแล้วว่ะ
ก่อนอัดยาก่อน
อัดยาทวนทวน
อะไร
นี่ขนมห้องท้อง
ยังไม่คิดเขานี่ กินได้ยังเขา เขากินได้ยัง
นั่งเขาเตียง
โอ้ ไปด้วยกันแล้วยังแต่เขาเที่ยงแล้วเขาเที่ยง
ต้องรุมมันเหรอ ต้องรุม
จ่อยคือกันนั่นแหละแต่มันทั้งลมมัน
มีหยอกบ่
นี่มีหน่อยหนึ่งมีอันหนึ่งลงหน่อย เขาไม่มีหรอก เขาไม่มีตรงไหนดูเพื่อนเนี่ย
ก็ดี
อะไรล่ะ
กระเดิด เนาะจะกระเดิดบ่อน ก็ดีในน้ำ
ปลาเค็งไม่ใช่นี้ ขาดปลาหนึ่ง อยู่ไม่ปลาก็ดี นั่นน่ะ
เอาไหมหรอ
ปลาได้ของเขา
เอาที่เหรอ
ถูตัว
เอาเลย
เอาเอาปลาคอ
จอบอดอยู่
นั่นแหละมันจะดูส่วนกันดี โอ้ย ไปอย่างนั้นเบื่อจะไปไม่ไปทั้งเขาหนึ่งคน อ๋อ ไปหา ยกไปตำรวจดูมีไหม ไปเลย ลงน้ำแต่เช้าแต่น้องวันนี้
เก้าโมงเสร็จ
อืม
เก้าโมงเกือบสิบโมงแล้ววะ
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย ไหนล่ะ อ๋อดี นั่นไหนหน้าตำรวจนะ
อืมอยู่น้ำตัวห้อยมันเดียวกัน
อืม
ไหนหายไปเลย
ที่ว่าจะลากดู
ก็น้อยก็น้อย
จะลากดูมันน่ะนะ
โอ้ยเดี๋ยวสิพอพี่น้อง กอบหน่อย <laughs> หน่อยก็หัน หน่อยก็หันอีก กับหัวสุดหางตัวนี้ แต้มสอง <laughs> น่ะ
ก็น้อย
แต้มสองแต้มสอง งมดีๆเถื่อมันสิขึ้นโอ้นี่ตัวหนึ่งหยุดหยุด หยุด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 นี่
ไว้กัน
อยู่อ่ะนี่แต้มสาม
สามเลย
ขอหน่อย แต้มสามเลยพ่อจะขอม
อืม
อุ้ยแต้มสามมันรุดมือเหรอ มันยังอยู่ในแหอยู่
รุดในแห
ปลาช่อนเล็ก แต้มสาม ตัวใหญ่ก็หันน้อยนึง
ง่ายตอนนี้
นี่
นั่นตัวใหญ่ไหมเรา
เออ
นี่
ตัวใหญ่ก็หันน้อยนึง แต้มสามครับ
สามเลยเนาะ เห็นจังหน่อยก่อนอ๋อ
กระโดดหลอดตาเดี๋ยว
แจ๊กไงก็ไม่เห็นเห็นปลาเค็งตัวเดียว ปลาเค็งตัวเดียว คนไหนเคยเห็นหอยมาเลย เห็นได้
เพราะว่าเขาเอาเงินมาให้สองพันหนึ่ง ตัวมือ
ยังเขายังไม่ส่งมาวันที่เจ็ดนู่นเขาจะส่งมา อุ้ยปลาอะไรอยู่ในตุ่มโดนตีน
นี่นี่นี่ใช่
ไหนเนี่ย นี่ปลาไหน
นี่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 แฮ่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 ตัวนี้เองอยู่นี่เอง ก็น้อย อยู่นี่เอง
เห็นอันนี้
เออตัวนี้น้อย ปนปนปน
ก็นั่นน่ะมาเดินมาที่
นั่นนะ
ไปยังไงปลา
ไปใส่แต่มันมี
ไม่มีนี่มืดขนาดนี้
ใจเย็นใจเย็น
ของร่วมบ่
ฮะ
ของร่วมบ่คือมันไผมันมัน
อืม
หวานไผ่มันมัน
บ่บ่นของร่วม
บ่ แล้วแต่ความสามารถ
เออ ตาม คือบ่มีเก่านี่
นี่ว่ายังของ
มีแต่ปลาหน่อย
ปลาแจก็ได้
อืม
เออโอ้ยน้ำ บอกน้องกูปี บ่ว่าแต่อยู่นี่ น้ำหวยน้ำหมองไอ้ตัวหนึ่งสองตัวนี่ก็ว่าคัก
ลองทิ้งไปแล้วนี่
ไอ้ทิ้งไปเลยตัวหนึ่งก็ยังพร้อม ไหน นี่ เออ รุดมือบานรุดมือเบิ่งรุดมือเด้อพี่น้อง เบิ่งรุดมือ รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นรุดมือ เฮ้ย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 
โอ้ยใส่ถือบ่เนาะเป็นอะไรบ่ถือเนาะ
<laughs> อ้าวรอดปลอดภัยสบาย
ใหญ่กับปลาไหล
พักกันเศร้าดิพี่น้อง เขาหน่อยพูดละตัวสองตัวท่าน มันมันเบิดป่าเหรอ มันก็หาโมง
ให้จะเอาทางนี้
มันไม่ป่าตึกไปกับบ่มีป่า
ตึกเอาแต่น้ำออกเอาแต่อะไรออกอยู่ด้วย น้ำปักมือไปแหละ
ไปพี่น้อง
เอาตรงไหนเอาทางไหน
<laughs> ปลาลุงหน่อย ปลาคอสิ่งงามๆตัวหนึ่ง ปลาคอให้สองนี่ละแล้วปลาคอหน่อย สองสามตัวสี่ตัว ห้าตัว เดี๋ยวปนอยู่จะให้แบ่งให้พ่อใหญ่กอมไปปนอีกอยู่ ปนอยู่เดี๋ยวปนอยู่ นี่
โอเคตัวเดียวนั่นแหละ
ปลาคอพญาขอมนี่ตัวหนึ่งกับปลาขาวปลากระเดิดกระดีปลาเข็ง สองสามโตเสียเอาให้เราตัวหนึ่ง พอได้ให้ไปปนใส่กันนะนะ
ตัวหนึ่ง
เออ ปลาออกแห่ทำได้นี่
เปล่า
ปลาตัวนี้
เปล่าแห ออกแหอะไรยังมาได้คืนยังมาเขาดังเขาแหอีก
เออนี่ตืมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ไปวะ เอา
เออมันได้ มันจงบริใส่ปลาเขือ <laughs>
โอ้ย เครือมีไอ้กุ้งเขา
นี่ให้สองตัวครับ
กุ้งเขาหายมานั่นเลย
นานนานได้สามตัวสี่สามตัวไปปนละบาดนี่
เป็นไงเดี๋ยวซัก มันได้ปูนแล้ว
ไปปนแล้วเอ้ยเนี่ยพยาความมือนี่เนาะ
โอ้ยไม่เป็น
คักเนาะเฮาเนาะ
ไม่เป็นท่าเลย
คอยคอยพ่อได้กินอยู่ดอก กับพ่อได้ปนอยู่กันแล้ววะ
มัน ไม่เป็นท่า
พยายามเมื่อคำเตเว่นเอาพักผ่อน มื้อจังว่ากันไปเนาะ
ว่าว่าไหม ตรงนี้เองมันนั่ง
ก็พ่อได้อยากได้กินอยู่พี่น้องแบ่งกันไปก็ได้ปน
อืม
ไข่ก็มือนั่นอยู่มือนั่นบ่ได้ปนเลย มือนี่ใส่กับมะเขือ
อืม
มือนี่ปนอยู่ครับว่าขี้ไล่ก็ได้ปนอยู่ ครับ
อีวันไหนปลาดุกกันนี่
ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามให้กำลังใจลุงหน่อยก็พยาขอมเซียนกี้เนี่ยเพิ่น ลูกเพิ่นบวชไปบวช อันสามเณรฤดูร้อนน่ะนะเพิ่นก็ได้ไปเพ่น ยากเซียนกี้ยาก บ่ได้มาลังมือก็ได้ลอยมาอยู่ว่าซั่น ก็สิลอยมาอยู่ลังมือว่าซั่นว่าก็ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนลุงหน่อยตามฮอยอีสาน คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพอกันไหมครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ